ศาลเจ้าโรงเจในสมุทรสาครนั้นมีอยู่หลายแห่งทั่วทั้ง 3 อำเภอ ส่วนในอำเภอบ้านแพ้วที่รู้จักกันเป็นอย่างดีก็คือ โรงเจไท้เอ็กตั๊วศาลเจ้าพ่อสำเร็จ จึงช่วงเทศกาลถือศีลกินเจปีนี้ก็จะมีผู้แสวงบุญจากทั่วสารทิศเดินทางไปทำบุญกันอย่างต่อเนื่องค่ะ นายใจเพ้งตั้งนาวดี ผู้ดูแลโรงเจไท้เอ็กตั๊วศาลเจ้าพ่อสำเร็จได้ให้ข้อมูลว่า ในช่วงถือศีลกินเจนั้น ใครที่มาที่นี่แต่ไม่ได้นุ่งขาวห่มขาวแล้ว ก็จะต้องใช้ผ้าสีเหลืองผูกติดข้อมือเอาไว้ก่อนเข้าไปในศาลเสมือนเป็นสัญลักษณ์ว่าบุคคลผู้นี้ได้นุ่งขาวห่มขาวแล้ว และยังเพื่อความเป็นสิริมงคล ให้ความเคารพต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในศาลด้วย โดยในทุกจุดนั้นก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลอำนวยความสะดวก ให้คำแนะนำการไหว้ และสามารถเลือกดอกไม้ธูปเทียนเข้าไปบูชาได้โดยไม่มีค่าใช้จ่าย ส่วนด้านในพื้นที่ด้านหน้าโต๊ะบูชา จะมีการขีดเส้นขาวกันพื้นที่ ไม่ให้สตรีเข้าไปในช่วง 9 วันถือศีลกินเจนี้ แต่ด้านหลังที่เจิมหน้าผากสามารถเข้าไปได้ตามปกติ ซึ่งผู้ที่มายังสามารถร่วมทำบุญซื้อข้าวสารถวายได้ โดยในทุกปีทางโรงเจไท้เอ็กตั๊วศาลเจ้าพ่อสำเร็จ ก็จะนำข้าวสารไปแจกให้กับผู้ยากไร้ คนยากจน คนชราตามพื้นที่ต่างๆ จะไม่มีการทิ้งกระจาด นอกนั้นยังสามารถนำชุดเสริมทรัพย์ถวายองค์เจ้าพ่อ เมื่อลาของไหว้แล้วก็จะนำไปใส่ในเรือเศรษฐีเรือมหาโชค และด้านล่างก็ยังมีโรงบุญอาหารเจ ประกอบอาหารเจหลากหลายเมนูให้รับประทานด้วยค่ะสำหรับที่นี่จะมีการจัดพิธีช่วงถือศีลกินเจไปจนถึงวันที่ 23 ตุลาคม โดยในวันที่ 22 นั้นจะมีพิธีไหว้บรรพบุรุษตั้งแต่ 9 นาฬิกา ส่วนวันที่ 23 จะมีพิธีส่งเรือส่งเจ้า ในช่วง 17 นาฬิกาจะมีพิธีเคี่ยวน้ำมัน เพื่อนำไว้ให้คนที่เจ็บป่วยปวดร่างกายได้ทา ต่อด้วยพิธีเดินธูปถวายสังฆทาน ปล่อยปลากว่าแสนตัวลงแม่น้ำ ซึ่งประชาชนสามารถมาร่วมบุญกับทางโรงเจไท้เอ็กตั๊วศาลเจ้าพ่อสำเร็จได้ทุกวัน ซึ่งช่วงกินเจนี้ศาลจะเปิดตลอด 24 ชั่วโมงให้ประชาชนได้มากราบไหว้ค่ะ